ปั่นน้ำพี่น้องสองแก้ว
มื้ออื่นต้องงานดอง
ให้คนพิเศษสองคนเลย แต่อีกคนหนึ่งคือสิบ่ได้เข้ากล้องเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้แต่งหน้ามา แล้วก็ใส่
กำลังใส่อันบิกินี่
<laughs> ใส่บิกินี่
สุดว่ายน้ำ
อันนี้เป็นนม
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจเด้อค่ะน้ำ
อืม เห็นแต่แขน
เห็นแต่แขนพี่น้อง
เห็นแต่แขน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาแวะร้านน้องชายมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
ก็เลยปั่นน้ำให้กิน อาผู้ดอกปั่นบ่แม่นมันดอกปั่น
เอากินกัน
ขอประทานอภัยด้วยท่านผู้ชมมื้อนี้แต่งตัวบราสุภาพ
อืม
ใส่ใส่สายเดี่ยวบิกินี่เลาะบ้าน
นางใส่บิกินี่โอ้ยอยากเห็นเจ๊เหมียวใส่บิกินี่
ว่า
รอให้มีทะเลซะก่อนนางสิจัดให้
สะพอจังมื้อเฮ้ยสะพอจังฝนคือสิตกนี่
อา
ไอ้เมื่อนั้นกัน ตอนตอนดำหน้าโลกะเนี่ยโตใส่อันเดียวๆนะใส่ใส่เดียวใส่กางเกงขาสั้นนำ
ไปไสยาย
เขาอนุญาตได้วะไกเออดีแล้วเนาะที่ถ่ายเอานั่นนะ
มีบัตรเติมเงินบ่ในนี้
อืมบ่มี
พู้นแหละสองร้านทางในพู้นโอกาสดีแน่พี่น้องเอ้ยก็ว่างแน่โอ๊ยบ่ได้ว่างดอก
มันอากาศบ่ร้อนปานใดเนาะ
เสียรถไปเก็บแล้วก็สิไปงานต่อ อันผ่านมาหาก็มาแต่หาก็มาแต่ตลาดไปซื้อของ
เอาไปมื้ออื่นหมดแล้ว
จะเป็นเจ้าภาพบ่
อืมไอ้บอยเป็นเจ้าภาพ
อืม
เป็นเจ้าภาพ
เอาเป็นแขกมื้ออื่น
อืม
<laughs> เอาไปนั่งกิน
แขกบ่ได้ขายถั่ว
เออแขกไม่ได้ด้วยวะ
เอิ้นแล้วเด้อเฮ้ยเอิ้นใส่เสิร์ฟกับข้าวแล้วเด้อเฮ้ย
เออ
แขก
เป็นแขกล้วนอืมมื้อนี้นะมื้อนี้ขายฝนสิตกเนาะ
อืม
พยากรณ์อากาศว่า อั่น ที่หนึ่งหาวันที่สี่บ่แต่ทางอื่นมันก็ตกนี่แหล้วเมื่อวานนี้ก็สารคามทางหยังเขาเจ้าลงเฟซ
อืม
ลงไปแล้ว อากาศครึมๆพี่น้องจ๋าบ่แดด โอเคแล้วมักแบบนี้แหละ แต่บ่มักขี้ฝุ่น
เจ้าเออบ่แม่นหยังดอกเจ้านะมันไปข้างนอกอะฝุ่นเจ้าบ่ได้กินนี่แล้ว
โอ้ยคันแม่นขี่มอไซค์ก็ฮ้าย
เฮ้ย
เออ
เองนะเฮ้ยขี่รถใหญ่เนาะแต่ปกติขี่รถจักรเนาะพอเวลาแบบไปนำหมู่สินะหมู่มีรถใหญ่
อืม อา อา
กั้นหายใจในรถใหญ่ ลืมไหมลืมว่าเจ้าของขี่รถใหญ่กั้นอยู่จั่งซี้แหละ
ลืม เฮากันแล้วขึ้นเวลารถใหญ่ฮะ
บางทีนั่งเห็นขับรถอยู่นั่นใส่มือปัดได้ปัดขี้ฝุ่นโอ๊ย
มันเถอะ เออ
เคย ความเคยชินเนาะ
เออ
มันจะไปขายถ่านเหรอ
อืมค่ะ
ถ่านยังอยู่ดอก
เอ็งไปซื้อน้ำกันเขานางหอยสอบละสามสิบสองพัน
สอบละร้อย
ตอนที่เคยออกสอบเนี่ยเฮากันนะแต่มันแดดเฮาก็เลยแบบรอให้มันเย็นตอนแรกก่อนสิไปเอาอันยานี่ยายืดผมเขาสั่งยายืดผม มันงอเนาะ
ผมมันหยิกไง
อืม
เย็นเดะ ดูดกินเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ๊ย
เป็นไงบ่อยแซ่บอยู่บ่เมื่อนั้นเจมันเล่าว่าเออซำนี้แหละบ่ต้องหวานแห้งละพอดีว่ะ
เออ ก็ส่ำนี้ล่ะ
อืม
เจมาลามาหยัง
ตอนนั้น มาเพิ่นไปเอาอันตีพันละเพิ่นเหาะใช่ปะ
อืม ก็เลยมาแวะ
ก็เลยมาแหม่
อืม กะเทยก็แนวนั้นแหละ เออ บ่แม่นผี ร้อนจั่งซั้นแหละ เข้าวัดก็ออกร้อนออกรน ยามกลางคืนมาก็ถอดหัว นางก็ไปปากช่องคือกันหากะมา
อืม
หากะมาหว่าง เอ่อ ประมาณเก้าโมงนี่นะ นอนอยู่หั้นใน ในเถียงน่ะ แต่เขาสินอน
ร้อนก็บ่ดีเพิ่นว่าหนาวก็บ่ดีแต่แม่งมนุษย์ขี้เหม็นเพิ่นว่าเหมือน แต่ได้ก็บ่ดีคันร้อนแล้วก็ร้อนโพดร้อนโพ
เอ็งพันมักอากาศหนาวๆ เอ็งอาบน้ำถวนถวนตากลมเลยแหละ
หนาวหัก อั่น เองมักอยู่อากาศหนาวแต่ว่าเองบ่มัก แบบทั้งหนาวทั้งลมนำน่ะ
อืม
เอาก็
เป็นสมอง
ปวดหัว
อืม ขึ้นสมอง
เย็นแล้วมันขึ้นสมอง เอ็งนำบ่ว่าแล้วเองนะอาบน้ำตากอยู่หั้นแหล้ว
มันขึ้นสมอง
ส่ำกับไมเกรนเลยได้เฮ้ยน้ำแข็งขึ้นสมองนะส่ำไมเกรนโลด
อ้อ
บ่
อืมเคยเป็นอยู่บ่ไมเกรน
บ่
เป็นหลายเทื่อแล้ว
เป็นอะไรมันเป็นอะไร
มันปวดแบบมันบ่ได้ปวดหัวคือปวดไข้ได้ล่ะ
บ่
มันแบบมันมันปวดมาแบบ
ให้น้ำแข็งขึ้นนี่เคยขึ้นอยู่เคยเป็นอยู่
แบบนั้นแหละคล้ายๆแบบเป็นน้ำแข็งหั้นแหละคล้ายๆน้ำแข็งขึ้นหัวหั้นแหละ
เออ เออไม่กินอันนั้นบ่เฮาก็แล้วไม่กินหมายถึงว่า
บางจนหากพู้นแหละ
เป็นเม่นน้ำนะ
หากลมหากแล้งจั่งเซา
ปากหนาวมึงเลย
บางเทื่อจนหากลมหากแล้งหากเอื้อเอื้อพู้นแหล้วจั่งได้ไข้แหน่ ปวดหัวบางเทื่อบางคนก็สี่ห้ามื้อจั่งไข้แหน่
เออเฮาบ่จักเลย
มันวินคันเป็นแรงแรงก็ขึ้นฮอดตา
บ่เฮาบ่ได้มึงทาสีเฮือนน่ะ
เฮาฮ้อนเฮาก็
มึงบ่ได้ทาติ
เลย
ทาสีบ่
ท่าแล้วเอามาละสีอยู่ในน่ะ
หาก็มาว่านนี่ไปกิน
มาว่า
อืมทางในน่ะทาแหล้ว
ข้างในน่ะท่าแล้วเป็นสีเหลืองอ่อน
ข้างนอกสีหยังนี่
สีเข้มๆเลยข้างนอก
สีควันบุหรี่บ่
อืม ประมาณนั้นแหละ
ดูสไตล์ modern บ่
สีบ่ควันบุหรี่แต่มันเข้มกว่านะ ประมาณนั้นแหละ แต่แขบมันเขาจะเอาสักสีหยังวะ
เขาไปเบิ่งแบบ เอ้า พวกแบบเขาเฮ็ดเรือนน่ะมันมีให้เลือกอยู่แล้ว แล้วก็มักแล้วก็สั่งเอา
ไม่นี่จะสิติดหรือบ่ทาสีนะมันเก่าไหม
ติด
ติดว่า
อืมใส่ละลายก็ติด
อืมอีเมลเราบอกคายเขามันท่าตะกี้เนาะตอนน่ะ
ขายขาย
เบิ่งคักล่ะพี่น้องเอ้ยสงสัยฝนสิตกมื้อนี้แหละ
อืม
อีหลีพายุสงสัยสิมาฮอดเราแล้วแหละ
หหดองหม่วงเนาะ
อันคนตรงย่าง
นั่นแหละอีแม่จั่งว่าคันฝนตกแล้วสู่มาเด้อ
มาใช่
ไปทางใดก็ได้
อืม
แล้วเราย้าน
ลมอย่าลมอย่าลม
แต่คนทั้งลม
เรือนดินก็ย้านเดะเดี๋ยวนี้
อืม
ย่านคือกันน่ะแล้ว อืม
หากมันบ่ค่อยมีพายุลมดอกแถวเขตเรานี่ มันป่าไม้หลาย ป่าไม้ยังหลายอยู่
พยายามว่าปะเอ้ยถ้ามันล่มมันนั่นคนหนีคนไปเพื่อนเจ้าได้มาเลยนะแบบเพื่อนไปกัน
เออคันอันพายุลมนะอันบ่บ่มีบ่เออบ่มีอันบ่มีว่าไม้ว่ะคันลมมาแฮงน่ะ
อืม
มันเป็นเดิน
อืม แบบมันมันโล่งเลยนะ
มันเป็นเดินกว้างๆ นี่คือจั่งซี้
อืม
อือ โล่งๆนะบ่มีต้นไม้คั่น เอ้าเรือนป้าติ๊กตะกี้ก็มันไปคือกัน เนาะป้าเตียง
อืม เพื่อนสติ๊กไปน่ะเพื่อนเฮาไปอยู่ว่ะคือกับไปทำไมเนาะ
มันลม
อันเทือเทือแรกนำบ่ได้ไปเทือที่สองเทือเฮาจังไปสิตะไคร้เฮา
ลัง อืมสิไพ่ไปแต่ก็ฟ้าลงก็ไผ่ใช่ไหมเนาะ
ช่วงอันเพื่อนสติ๊กไปนั่นเพื่อนกับเขาทะเนาะ
บ่เรือนนางนี่บ่อนตรงกอไผ่บ่หรือจั่งใด
ใช่เพื่อนฉันนี่
อือ
ก็ผ่ายัง
กอไผ่บ้านเด้
แม่น
อืมตะกี้ก็ฟ้าผ่าหัน
หม่อง หม่องหม่องเสาไพ่เลยมั้ง
แรงมาก
เอ้า ฉัน
ตัวตัวผ้าผ้าน่ะเด้
อืม
นี่
นางอยู่เจน่ะ
ฉันฉันเอาถ้วยป่นมาส่งปะเตียงเนาะ เอาถ้วยป่นมาส่งปะเตียง
บอกว่า
แล้วอย่างมาก ปัง ฉันยืนจึ่งนั่นนี่เลย
ให้บอก
เออ นี่นะฮะ
ไพ่ลูกออกว่าอัน
เป็นตาย้านเด้อพี่น้องเอ้ยฟ้าใหม่ฝนใหม่
ถ้ามันเป็นแม่ลูกอ่อน อุ้มลูกอยู่ในตาราง
หายแต่ว่ามันเคยผ่านแล้วมันก็มาว่าผ่าดอกเพราะมันมัน
อืม
บ่ได้ขึ้นเฮือนได้เฮาย่านเฮากะ
เท่านั้นมันก็ตกเลย
อยู่ตารางเปียกหมอนนอนอยู่ตารางพ้นพระเฮือนเตี้ยๆน้อยๆน่ะ
อืม
นั่งอยู่ในเปลอุ้มลูกบังพ้นไว้บ่ให้ลมบ่ให้พ้นน่ะถือลูกถือเจ้าของในเปียกก็สร้างมันพระผ่าปัง
อืม
เรียกไปแบบอ้าวไผผาดังไผใส่ก็ไผ
อืม
บ่ได้ขึ้นได้ว่าพระผ่า
แต่แท้น่ะฝนตก
อืม
ไผผามาดังไผ
ฝนน่ะจากจากอยู่ฝนแรงแรงไฟยังลุกวาบวาบ
รุ่นซุมเราน่ะมันสิเห็นเบิด ฟ้าผ่าก็เห็น บักเห็บตก
อืม
อั่น ใส่เรือนสมัยแต่กี้นะรั่วลง
อืม
แม่น
มาน่ะก็เห็นเบิด
เนาะ
เออ เดี๋ยวนี้หั้นบ่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่มีเลยอะ
บ่มีบักเห็บ
บ่มีบักเห็บ
บ่มีก็ได้อย่านะบ่อยากบอก
สาธุอย่าบ่ให้พ้อ
อ้าว
บ่มักเห็บนั่นคือบ่เห็นน้องเห็บน่ะ
มันเป็นหยังเหือย้านติ
แฮ่งเฮ้ย คำกระเบื้องนี่มันบ่ได้อยู่เด้อเฮ้ยทะลุบ่
มักเห็บนะ
เว้าอีหลี
ได้เด้อ อื้อบักเห็บนั่น ก้อนส่ำนี้
เออ
บางเทื่อก็ส่ำใหญ่
โอ้ยบ่ได้อยู่เด้อกะโลน่ะ
ใหญ่กว่าโปรตีนนะ
อันหลังคากระเบื้อง
โปกโปกลงมาน่ะ
อืม ทำสังกะสี
เออ
คันสังกะสีน่ะอยู่
นี่อยู่แม่นบ่ แนวนั้นติเธอ
จ้าเธออย่าให้พ้อ
เออ เออ
ทะลุเป็นปล่องเป็นปล่องรูจมโป่งจมโป่งเลย
อืม นี่เข้าใจว่ากระ มุงกระเบื้องมันก็
ใช่มันเกิดมาอย่างไงเนาะมักเห็บนี่
จ้ะ
แบบหิมะมันนั่นน่ะดิเนาะ
มันก้อน
มันเป็นก้อนกันเลยมันปะทะกันแห้งมันก็เลยหยุดลงมา
ธรรมศาสตร์นะ วิทยาศาสตร์หั้นน่ะ ก็เรียนบ่
สังกะสีเรือนเก่านี่ยังบ่ได้เป็นหยังหั้นนะ
อือๆ
ยังใช้ได้อยู่ ขนาดบักเห็บบักเหิบตกลงมาใส่
อ่ะตกใส่บ่นั่นน่ะ
สมัยแต่กี้มันตกใส่มันหักบ่บ่เป็นหยังสังกะสีน่ะ
เออ
เออ
บ่ได้กินเลยไข่มุกน่ะ
เจ้าบ่กินไข่หมูบ่เฮ้ย
บ่
อืม
ไข่กินกัน
เออคือบ่บอกว่าบ่มักไข่
ไข่กับน้ำมะขามเนย
คายถิ่ม ลืมบอก เวลาไปสั่งน้ำปั่นบ่เคยใส่เดะไข่มุก
บ่จักเคยนั่นดอกภาษาก็บ่ใส่ให้แล้ว
เฮาก็กินบ้างบ่กินบ้างเออมาใช่ไหมกับเมีย
กับเมีย โอ๊ย อีสร้างน้ำมึง เอา อย่าออกสื่อเด้อ เดี๋ยวเขาสิรู้ว่ากูว่าตะไผ เอาเวลาถามเขาก็อีสร้างน้ำบ่สู
อันมาคือการแท้
นะ อย่าอย่ามาอย่ามาสื่อเด้อเขาสิรู้ว่าว่าไผ
เนี่ย ยาวชื่อ
มาคือการแท้มันตอบว่าว่าโอ๊ยเขาว่าเฮาเป็นลูกแท้
อืม
เออ
จักปีให้ค่ะอายุเท่าใดเกาะ
โอ้ย
ฮอดแล้วบ่สิบห้า
ฮอดแล้วหา
สิประมาณนั้นแหละเฮ้ย
อืมสมัยฉันแหละนะ คือหาผัวยากซ่าแท้
อ้าว อืม
สิบเก้าปีสิบเก้าปีก็ยังบ่มีผู้บ่าว <laughs> ยังบ่มีคนเอา
โอ๊ย สมัยแต่กี้เฮ้ย แนวนั้นแหละ
รักนวลสงวนตัว
มันหาผัวยาก อืม
คนสิจับมือได้เดียวก็บ่ได้
อืม
ตอนสิบเก้าปีตอนเจ้าสิบเก้าปียาคุมมันยังหายากอยู่จักละ
อืม
บ่จักยาคุมประจำเดือนบ่ทันเป็นว่าซื่อๆ
อืม เออซุมื้อนี้ฮะยาคุมมันแถวหนทางข้างทางยังมีแผงยาคุมถิ่มอยู่โลด
อ้าว
สมัยอันเฮาแห่ง
เปลี่ยนไปแล้ว
สองปียังบ่มี
สมัยไต่กันไต่อัน
เว้าหยอกเขาแล้วก็ เขาก็หัวเนาะ
อืม
ลูกหลานน่ะ
อ่ะคือกันอันนี้เนาะหนาราขายกันอยู่ไหน
บ้านใดเกาะ ผู้สาวบ้านใดเกาะ
บ้านนครพาบ่
อืม
บ่รู้จักเขาดอก เห็นเขาว่าบ้านนาพ้องเขาว่าบ้าน
เฮาก็เคยเห็นแต่ในเฟซสิได้ฮะก็เห็นนั่นตัวจริงนี่แหละเมื่อกี้
อ้าว
มันมากินเกี๊ยวอยู่นี่สองเทื่อแล้ว
บ่
กูเลยเห็นอยู่คุมื้อซั้นว่า โอ๊ย อีช่างน้ำ
เป็นสักนะ
แล้วพี่น้องก็คลิปนี้เขาจบลงเพียงสมินเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวเห็นมึงติ
เห็น
อืม
อยู่ดีมีแห้งพี่น้องปรับแข็งแรงเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า
สบายดี
อย่าลืมหวยงวดหน้า อ้าว
เฮ้ย
เอาบอกไว้ก่อน
นกเอี้ยงเจ้านั่นเท่าไดก็สามแสนเลยเนาะสามแสนกว่าบ่
อ้าว อืม
สามแสนแล้วกินเงินฉันไปสิบหกพัน อันมือเพิ่นบอกสิอันเขาสิถือ
เจมเจมมาลากะมึงจะปากเรือปากไก่เหรอ
อืม
กูเอาน้ำไม่เอี้ยงอยู่
อืม
นั่งนักอยู่ซะเมื่อแหละมือมานั่งกินนั่นแหละ
5,000 คูณ 5,000 หยัง
เออ
เอ้ย มือจะถือแบบบ่ซื้อ
อืม
บ้าใส่เต็มเต็มสี่แปดแปดสี่
งวดเว้นงวด งวดต่อไปนี่สงสัยสิมาเต็ม ๆ
อืม
โอเคพี่น้องบ๊ายบาย.